เป็นเชฟทำงานที่โรงแรมนะครับเกือบ30 ปีมั้งประมาณนั้นนะครับเริ่มตั้งแต่เด็กๆถึงเป็นเชฟใหญ่นะครับคุมหลายร้านอาหารที่โรงแรม มีโอกาสส่งเด็กไทยไปแข่งต่างประเทศนะครับหลายๆปี 10 ปีแล้วครับประมาณ 19 ประเทศ 70 กว่าครั้งแล้วรางวัลที่เข้ามาที่ประเทศไทยประมาณ 1,500 กว่ารางวัล เป็นประธานของ World Chef Without Border ที่ไม่มีพรมแดนแล้วกันนะครับภายใต้สมาคมเชฟโลกโดยที่สมาคมเชฟโลกนะครับมีสมาชิก 10 ล้านคนทั่วโลกครับตัวแทน 105 ประเทศนะครับ เชื่อว่าไม่ใช่เป็นคนที่ทำอาหารออกมาจะดูแต่ละจานดูเหมือนมิชลินสตาร์ดูสวยงามดูน่ากินไม่ใช่ครับเชื่อว่ามันจะเก่งเรื่องของระบบต่างๆเรารู้สึกว่าทำยังไงให้อาหารที่เรานำเสนอออกมาแต่ละจานเหมือนกันหมด